สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการมหัศจรรย์พันมูนะคะและหมอปอเทพยานยังอยู่กับอาจารย์แต้นะคะ จากสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติบางขุนนนท์ค่ะ อาจารย์คะลายมือเนี่ยมันบ่งบอกอาชีพ ซึ่งคราวที่แล้วเนี่ยปอได้โปรยให้ท่านผู้ชมมาแล้วหลายคนก็มารอชมกันสัปดาห์นี้ค่ะ
ครับ
ว่าซุปตาต่างๆที่มีแฟนคลับเยอะๆ แล้วก็มีชีวิตที่เป็นอมตะยืนหนึ่งอยู่ในวงการเนี่ยอยากรู้ว่าเขาเนี่ยมีลายมือยังไงนะอาจารย์มาให้ดูสักหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับก็
อยากอ่ามีจริงๆด้วยนะคะคนนี้ก่อนเลยขวัญใจปอเองณเดชน์
อ่าโอเคครับ อ่าสังเกตดูไหมครับเขาเรียกตรงนี้เรียกเนินจันทร์อ่าบริเวณใต้นิ้วก้อยกับฐานข้อมือนะครับเห็นเห็นเนินจันทร์ของคุณณเดชน์ไหมครับเป็นสันเลยเป็นก้อนเลย
ค่ะ ค่ะ โอ้โห
เนินนี้นะครับเป็นเนินที่เกี่ยวกับการอุปถัมภ์เกี่ยวกับจินตนาการนะครับเพราะฉะนั้นใครนะครับที่เนินจันทร์อิ่มสวยพวกนี้ชีวิตไม่ลำบาก
ว้าว
มีคนอุปถัมภ์อ่าจะค้าขายทำธุรกิจยังไงไม่มีขาดลูกค้าลูกค้าจะจะมีตลอดถ้าอย่างเป็นดาราซุปเปอร์สตาร์พวกนี้ก็จะมีแฟนคลับอ่า
อืม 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 อย่างนี้คนที่อยากประกอบอาชีพเสริมแล้วเนินจันทร์สวยทำไลฟ์สดขายของก็จะมีแฟน
ได้ครับยิ่งดีใหญ่เลยครับใครที่เนินจันทร์สวยนะครับเป็นก้อนอย่างนี้นะครับทำอะไรที่เกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารติดต่อสื่อสารทางโซเชียลพวกยูทูบเบอร์
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม
บล็อกเกอร์
อ่าทำคอนเทนต์
อ่า ทำคอนเทนต์
อะไรต่างๆอืมคือสื่อสารแล้วได้เงิน
ขายของออนไลน์ยังได้เลย ใช่
แล้วก็มีแฟนคลับนะมีแฟนตัวยง
ใช่ ใช่กับ
แล้วฝั่งนี้ก็ดูเป็นเนินอิ่มสวยเหมือนกัน
เนินนี้นะครับก็คือเนินสุขอยู่ใต้นิ้วโป้งเนี่ยฮะเนินนี้คือเนินเสน่ห์เพราะฉะนั้นถ้าดาราไหนที่จะเด่นดังอมตะจะมีสองเนินคู่กันต้องสุข
อืม ศุกร์กับจันทร์
สุขกับจันทร์ต้องอิ่ม
ก็คือพูดง่ายๆนะคะตรงอุ้งมือเราเนี่ยตรงนิ้วโป้งนะคะใต้นิ้วโป้งกับใต้นิ้วก้อยถ้าใครมีสองเนี่ยเด่นเนี่ยสามารถทำได้หมดเลย
ครับ ใช่ เกี่ยว ได้หมดเลยครับเพราะว่าอย่างสุขเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องพวกเริงรมย์
ความสวยความงามแฟชั่นเครื่องประดับได้นะคะดาวศุกร์
อ่าความสวยความงาม สวยๆงามๆถูกต้อง
ดาวจันทร์เป็นตัวแทนของผู้หญิงได้อาจจะทำอะไรที่มีลูกค้าผู้หญิงก็จะได้
ใช่ ครับ
support ดี
ใช่แล้วทำ
ไม่ใช่แค่ดาราศิลปินนักร้องเนี่ยนะคะอาชีพปกติอย่างนี้ก็ได้
กว้างมากเลยฮะจันทร์ก็เกี่ยวกับการต่างประเทศก็ได้
หรือ อ่าการต่างประเทศคนต่างชาติได้ดาวศุกร์เกี่ยวกับของหวานนะผลไม้ก็ได้อะไรก็ได้นะทำได้
อ่า ได้บอก ได้สวยๆงามๆครับ เป็นพวกอาจจะวิชาเด่นทางด้านวิชาเฉพาะนะฮะวิชาชีพนะฮะอย่างพวกสถาปนิกพวก
อืม ช่างตัดผม
ใช่พวกตกแต่งภายใน
อ่าแต่งหน้า makeup artist ได้หมด
อ่าได้หมดเลยครับพวกศิลปินเนี่ยมันประกอบกันทั้งเนินสุขทั้งเนินจันทร์พวกนี้เรียกว่าง่ายๆว่าอมตะนิรันดร์กาล
อืม นี่มีอีกท่านหนึ่งพอเห็นแวบๆอมตะนิรันดร์การจริงๆค่ะโอ้โหพี่เบิร์ดธงชัย
<laughs> ครับ <laughs> ครับ สังเกตไหมครับเนินสุขคน้ใต้นิ้วโป้งนะครับ
โอ สวยมาก
กับโคนใต้นิ้วก้อยเห็นไหมฮะเป็นสันเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องสงสัยเลยครับว่าพี่เบิร์ดทำไมถึงมาจนทุกวันนี้
ค่ะ ดูอาจารย์แล้วก็ดูลักษณะนิ้วนะคะ หลักฐานอะไรก็มั่นคงในชีวิตนะคะลงหลักปักฐานนิ้วก้อยสื่อสารก็ดีนะคะ
ใช่ใช่ ใช่
แล้วก็นิ้วโป้งอะไรต่างๆ
อืม
คือสมดุลหมดเลยนะคะ
ใช่ใช่
โอ้โห สุดยอดเลยเนี่ยนะคะ
ครับ
อาจารย์คะ ถ้าบอกว่าโอ๊ยบางคนบอกอ่าของฉันซ้ายกับขวาดาวศุกร์ดาวจันทร์เนินศุกร์เนินจันทร์ไม่ค่อยสวย แต่มันไปสวยมืออื่นๆนะนิ้วอื่นๆ
ก็มีวิธีนะฮะใครที่รู้ว่าตัวเองเนินไม่สวยอย่างในรูปนี้นะครับสามารถทำได้นะ
ทำยังไงคะอาจารย์
เอาอันนี้เป็นเคล็ดลับเลยจะมาบอกทางรายการนี้คือเขาเรียกเป็นทำพาราฟีน
ค่ะ พาราฟินมือ
พาราฟีนมืออ่าพาราฟีนมือก็คือเป็นขี้ผึ้งนะฮะเป็นขี้ผึ้งเราเอาขี้ผึ้งเนี่ยมาหลอมก็คือมาตุ๋นทำให้ละลายก่อนแล้วก็ทีนี้ก็ต้องเอามือลงค่อยๆไปจุ่มค่อยๆให้พาราฟีนมันเคลือบมือทั้งหมดนะครับเหตุผลที่ใช้พาราฟีนเพราะอะไรพาราฟีนเนี่ยเวลาเราชุบไปเนี่ยมือจะเกิดความร้อนอ่ามือเกิดความร้อนมันก็จะทำให้ไปขยายหลอดเลือดขยายหลอดเลือดสังเกตดูในมือเราบางคนก็มีสีเขียวใช่ไหมครับสีเขียวนี่เกิดจากเลือดมันอั้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดทำพาราฟินไปปุ๊บหลอดเลือดขยายเลือดที่อั้นมันก็จะเดินได้สะดวกทีนี้เลือดมันเป็นอาหารของเซลล์ได้รับอาหารได้เต็มที่คือเลือดมันวิ่งได้สะดวกแล้วทำให้เซลล์สมบูรณ์เซลล์สมบูรณ์มันก็จะอิ่มตัวพองตัวเพราะฉะนั้นเนินก็จะอิ่มตามด้วยถ้าในมือเนินไหนอิ่มเนินนั้นก็จะมีความหมายในทางโชคดี
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม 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 อันนี้รวมถึงคนที่มือแห้งนะ ทั้งหลังมือก็แห้งนะ ด้านสามารถใช้พาราฟินปอลองแล้วอาจารย์
ครับ
ปอลองได้สามวันนะคะ ปรากฏว่าตอนช่วงที่เอามือจุ่มลงไปในเครื่อง ซื้อซื้อจากไหนก็ได้นะคะ ถูกมากเลยนะคะ
ครับ
คล้ายๆหม้อหุงข้าวว่าเป็นเล็กกว่าหน่อยนึงนะคะ แล้วก็จะเป็นก้อนคล้ายๆเทียนหอมคือพาราฟินเนี่ยถ้าเราจุ่มไปแล้วก็มันก็จะละลาย
อ่า
เสร็จแล้วถอดปลั๊กอ่าแล้วก็เอามือจุ่มไป
ถูก
อาจารย์ตอนที่มันเคลือบเนี่ยรู้สึกเลยพอเป็นนิ้วล็อก
อ๋อครับ
อ่ะรู้สึกว่าตรงที่เหมือนเป็นเส้นเอ็นกล้ามเนื้อที่มันยึดมันเหมือนคลาย เพราะว่าอย่างหนึ่งเนี่ยอันนี้คือได้เรื่องสุขภาพ
มันผ่อน ใช่ครับ
อาจารย์สุขภาพเนี่ยตรงไหนบอกอะไรบ้างคะเผื่อเขาจะได้ไปสังเกต เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยปอรู้มาว่าลายมือนะคะหรือว่าจุดต่างๆ หรือสีต่างๆ บนมือเนี่ยคือเรื่องสุขภาพค่ะท่านผู้ชม แปลว่าถ้าเราเป็นตรงไหนเนี่ยร่างกายเป็นอะไร error ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะโชว์ในนี้ด้วย
ถูกต้องครับก็
ฉะนั้นการที่เรารู้จักลายมือตัวเองเนี่ยเป็นการที่ทำให้เราได้กลับมาดูแลสุขภาพจุดๆนั้นที่อาจจะไม่ได้มีอาการบอกตรงอวัยวะนั้นเลยณเวลานั้นแต่ลายมือมันบอกแล้วก็ไปดูแลก่อนเพื่อป้องกันต่างๆ อาจารย์ลองบอกคร่าวๆนิดนึงให้ท่านผู้ชมได้ไหมคะ
ก็ก็คืออย่างนี้นะครับปกติเนี่ยมือนะครับเป็นศูนย์รวมของปลายเส้นประสาทของอวัยวะทุกอวัยวะในร่างกายนะครับสังเกตดูไหมครับอย่างในกรณีทำไมเขามีการนวดเท้านวดฝ่ามือเพราะว่าทั้งเท้าทั้งฝ่ามือเนี่ยจะเป็นปลายเส้นประสาทซึ่งเชื่อมต่อกับอวัยวะสำคัญของร่างกายทีนี้ถ้าเกิดว่ามือสวยมือแดงสวยก็แสดงว่าอวัยวะทุกส่วนในร่างกายทำงานได้ดีทำงานได้ปกติ
หมด ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าแต่เมื่อไหร่นะครับที่เปิดมือมาเนี่ย สีไม่แดงละ สีมันจะออกเขียวบ้างคล้ำบ้าง
อืม
หรือช้ำเลือดช้ำหนอง อันนี้บ่งบอกเลยนะครับ ว่าตอนนี้อวัยวะในร่างกายทำงานผิดปกติแล้วแต่ละเนินนะครับ
อืม
แต่ในพื้นที่ของฝ่ามือเนี่ยมันจะฝังอวัยวะของร่างกายอยู่
อืม ยกตัวอย่างนิ้วชี้ค่ะอาจารย์ถ้านิ้วชี้ที่เสียอืม
อ่านิ้วชี้เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจปอดนะครับ
ค่ะ
ระบบทางเดินหายใจ เพราะฉะนั้นสังเกตดูนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าเนินเนี้ยใต้นิ้วชี้เนี่ยเราเขียวหรือสีมุก
อืม ค่ะ เขียวม่วงเหลืองอืม
ใช่แสดงว่าตอนนี้เรามีปัญหาเรื่องระบบทางเดินหายใจละ
กลางค่ะอาจารย์
นิ้วกลางเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกกระดูก
อืมกระดูกฟันนะคะ
กระดูกอ่า
เกี่ยวกับกระดูกทั้งนิ้วนาง
ใช่ส่วนของร่างกายนิ้วนางก็เกี่ยวกับระบบการมองเห็นประสาทสัมผัส
นาง สายตาความดันต่างๆนะคะอ่า
ใช่ใช่ระบบความดันถูก
นิ้วก้อยค่ะอาจารย์
นิ้วก้อยก็เกี่ยวกับระบบย่อยนะครับ พวกกระเพาะอาหารนะครับ
อ่า
แล้วก็บ่งบอกเกี่ยวกับตับด้วย
โอ้ บางคนนะนิ้วก้อยล่าสุดเป็นกรดไหลย้อนเลยนะ นิ้วโป้งค่ะอาจารย์
ใช่ ถ้านิ้วโป้งก็คือพลังจิตของเราเองนั่นแหละ
อืม ก็คือพลังชีวิตอะนะคะ
อ่าพลังชีวิต ถ้านิ้วโป้งของเราเขียวๆเนี่ยแสดงว่าตอนนี้เราเริ่มท้อแท้ละ เริ่มคิดติดลบแล้ว ไม่ได้ทำอะไรมาก็เหมือนความรู้สึกว่าเหนื่อย
อืม เหนื่อยไปหมดเลย
ไม่อยากทำอะไรท้อแท้เออ
ฉะนั้นนะคะ พอเรารู้จักว่า ห้า นิ้วเนี่ยจะรู้วิธีการดูแลตัวเอง
ครับ
นะ อย่างใครที่ใช้คอมเยอะน่ะ อะไรต่างๆ ลองดู
อ่า
เอ๊ะ มันดูด้านๆ แต่แม้นิ้วนาง
ครับ
อ่า อะไรต่างๆ เอ๊ะ ทำไมหดหู่จังช่วงนี้ลองดูที่นิ้วโป้ง แล้วเราก็กลับมาฮึดสู้รักษาตัวเองจากธรรมชาติภายในนะ
ครับ
ก็สู้ขึ้นมาอะไรต่างๆ
ใช่
ขอบคุณอาจารย์มากนะคะ สำหรับ อี พี นี้นะ ได้รับรู้เรื่องราวที่มหัศจรรย์จริงๆ เกี่ยวกับมือตัวเองนะ
ครับ ครับ
นะคะ นี่ยังไปไม่หมดหลังมือไม่ได้พูดเลยท่านผู้ชมนะคะเพราะฉะนั้นในสัปดาห์หน้าอาจารย์ขอเอาเคสมาเลยดีกว่านะ
<chuckles> มีเรื่องเยอะครับ <chuckles>
มีพี่ทีมงานนะรายการของเรานะ เชิญมาจากอีกแผนกหนึ่งอ่าปอก็ไม่เคยรู้จักมาก่อน
ครับครับ ครับ
เดี๋ยวเขาจะมาเป็น case study ให้ว่าลายมือเนี่ยมันไม่ได้บ่งบอกแค่เรื่องราวเหล่านี้ มันบอกได้แม้กระทั่งว่าบ้านคุณเนี่ยอยู่ตรงไหน แล้วส่วนใดของบ้านเนี่ยควรปรับฮวงจุ้ย สัปดาห์หน้าเรามาดูกันค่ะ ในรายการมหัศจรรย์พันมูค่ะ ขอบพระคุณอาจารย์แต้มากค่ะ
ครับ ครับผม
อย่าลืมกด subscribe นะคะ
สวัสดีครับ
กดไลค์ กดแชร์ อี พี นี้นะคะ ในช่องทางต่างๆของช่อง ที วี ไฟว์ เอช ดี แล้วกลับมาพบกันใหม่ บ๊ายบาย